สาเหตุที่ทำให้คนออฟฟิศเป็นโรคกรดไหลย้อนกันเยอะมีอะไรบ้าง ข้อแรกความเครียดจากการทำงาน เวลาที่ร่างกายของเรามีความเครียดนะคะ กล้ามเนื้อของเราก็จะเกร็งตัว และยังส่งผลทำให้กระเพาะอาหารของเราหลั่งกรดออกมามากขึ้นด้วยค่ะ 2. จากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม รับประทานอาหารไม่ตรงเวลา เคี้ยวอาหารเร็วเกินไป รับประทานอาหารดึกเกินไป และรับประทานอาหารแล้วลงมานั่งทันที การที่เรานั่งทำงานนานๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีการก้มตัวลงไปบ้างนะคะ จะเพิ่มแรงดันในช่องท้องทำให้กรดในกระเพาะอาหารนะคะ สามารถที่จะไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารได้โดยง่าย 3. การรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่กระตุ้นการหลั่งกรด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ น้ำอัดลม การรับประทานอาหารเผ็ด อาหารมัน อาหารรสจัดของหมักดองต่างๆ ก็จะกระตุ้นให้กระเพาะอาหารของเรานะคะ อักเสบมากขึ้น นอกจากนี้การรับประทานอาหารเหล่านี้จะทำให้หูรูดที่กั้นระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารคลายตัว กรดในกระเพาะอาหารก็สามารถที่จะระเหยมาทำให้เรามีอาการแสบร้อนกลางอก บางคนไอเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนนะคะจะรู้สึกขมคอ แล้วก็รู้สึกไม่สบายท้องร่วมด้วย GutGard ซึ่งมีสารไบโอฟลาโวนอยด์มากกว่า 50 ชนิด สกัดโดยนวัตกรรมพิเศษที่ทำให้สารกลีเซอไรซินนะคะน้อยกว่า 0.5% ทำให้ไม่ส่งผลต่อภาวะความดันโลหิตสูง สามารถลดความถี่และความรุนแรงของอาการกรดไหลย้อนนะคะ สูงสุดถึง 95% ภายในระยะเวลาเพียง 28 วัน โดยมีงานวิจัยนะคะในอาสาสมัครสุขภาพดีที่มีภาวะกรดไหลย้อนอายุ 18-60 ปีจำนวน 200 คน แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ คือกลุ่มที่รับประทานผลิตภัณฑ์หลอก และกลุ่มที่รับประทาน GutGard 75 มิลลิกรัมต่อมื้อ 2 มื้อต่อวัน รับประทานต่อเนื่องนะคะ เป็นระยะเวลา 28 วันค่ะ แล้วก็มีการประเมินนะคะ ในเรื่องของความถี่และความรุนแรงของอาการแสบร้อนกลางอก และอาการที่เราเนี่ยอยากที่จะขย้อนอาหารออกมา ในช่วงวันที่ 0 7 14 21 28 และหลังจากที่หยุดรับประทานไปแล้ว ก็มีการวัดในเรื่องของผลลัพธ์ตรงนี้อีกด้วยค่ะ และวันที่ 7 หลังจากหยุดรับประทานเพื่อดูว่าจะกลับมาเป็นซ้ำหรือไม่ จากผลงานวิจัยนี้นะคะ พบว่ากลุ่มที่รับประทาน GutGard สามารถลดอาการของโรคกรดไหลย้อนได้ในภาพรวมนะคะถึง 88% โดยวัดจากอาการค่ะ ได้แก่ อาการแสบร้อนกลางอกหลังอาหาร อาการแสบร้อนกลางอกขณะยืน อาการแสบร้อนกลางอกขณะที่ล้มตัวลงนอน อาการกลืนน้ำลายแล้วเจ็บ อาการที่อยากจะขย้อนอาหารออกมานะคะ เวลาที่ยืน อาการอยากขย้อนอาหารหลังมื้ออาหาร และผลกระทบโดยรวมต่อการใช้ชีวิตประจำวัน GutGard สามารถลดความถี่และความรุนแรงของอาการแสบร้อนกลางอกได้นะคะ โดยสามารถลดความถี่ของการเกิดการแสบร้อนกลางอกได้ถึง 87% และลดความรุนแรงลงได้ถึง 72% ค่ะ และ GutGard นะคะยังลดความถี่ของการอยากขย้อนอาหารออกมานะคะได้ถึง 95% และสามารถลดความรุนแรงของอาการนี้ได้ถึง 81% ผู้ที่รับประทาน GutGard ต่อเนื่อง 28 วันนะคะ หลังจากหยุดรับประทาน แล้วก็มาวัดผลลัพธ์กันในอีก 7 วันต่อมา พบว่าอาการต่างๆนะคะ ก็ยังคงตัวค่ะ ไม่ได้มีอาการที่แย่ลงหรือว่าเลวร้ายลง GutGard สามารถช่วยดูแลสุขภาพทางเดินอาหารของเราได้อย่างครบวงจร ช่วยลดอาการกรดไหลย้อน อาการแสบร้อนกลางอก และยังสามารถที่จะทำให้อาการปวดท้องอืดท้องแน่นท้องต่างๆ ดีขึ้นด้วย เพียงรับประทาน 150 มิลลิกรัมต่อวัน สามารถช่วยระบบทางเดินอาหารและเพิ่มคุณภาพชีวิตได้ค่ะ